สวัสดีครับ ผมก๊อตอสังหาทั่วไทยครับ วันนี้จะพามาดูบ้านเดี่ยวแถวโซนจังหวัดระยองกันบ้างนะครับ ตัวบ้านนะครับเป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้นนะครับ ตั้งอยู่ตำบลทับมาอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองนะครับ เนื้อที่ 100 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 106 ตารางเมตร มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 จอดรถนะครับ หลังนี้สงวนราคาอยู่ที่ 2.43 ล้านบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ คลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อและ ID Line ของผมนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ